รีบเช็ค10ส,สัญญาณเตือนโรคตับที่คุณต้องรู้นะคะวิปรามันมีอาการผิดปกติอะไรก็ไม่รู้ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเรากำลังจะเป็นโรคตับหรือไม่ทำยังอะไรดีแลวคะพี่ปราวันนี้พี่ปรามีคำตอบให้นะคะ10ส,สัญญาณเตือนของโรคตับที่เราควรรู้มีอะไรบ้างตามพี่ปรามาเลยค่ะก่อนอื่นนะคะพี่ปราอยากจะบอกว่าโรคตับ โรคตับเป็นโรคที่เกิดจากการที่ตับได้รับบาดเจ็บหรือเกิดเป็นแผลแเป็นแบบพาวเอรเลยค่ะจนทําให้เป็นพังผืดขึ้นในเนื้อตับทําให้ประสิทธิภาพการทํางานของตับช้าลงเริ่มตั้งแต่การผลิตโปรตีนการจัดการกับสารพิษในร่างกายการไหลเวียนของเลือดที่ไหลผ่านตับไม่สะดวกหรือในบางกรณีอาจปิดกั้นไปเลยขึ้นอยู่กับว่าอาการเป็นกันมากเพียงใดทําให้ระบบการทํางานของร่างกายแปรปรวน และอาจนำพาให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้เช่นกันหน้าที่สำคัญของตับคือช่วยในการผลิตน้ำดีซึ่งน้ำดีนี้ก็จะทำหน้าที่ไปย่อยอาหารประเภทไขมันและจัดก,การกับสารพิษต่างๆที่ร่างกายรับเข้ามาแล้วก็ขับออกจากร่างกายไม่ให้มีการตกค้างและยังทำหน้าที่ผลิตสารที่ช่วยให้เลือดแข็งตัวพี่ปราบอกเลยนะคะทำให้เลือดสามารถหยุดไหลได้เมื่อประสบอุบัติเหตุ หรือสิ่งต่างๆที่ทำให้ตับมีปัญหาแม้จะเริ่มจากอาการที่ไม่ได้บ่งบอกชัดเจนนะักเพราะฉะนั้นเราต้องมันคอยสังเกตตัวเองให้มากพิพาคาาแล้มีอาการหรือสัญญาณเตือนอะไรของโรคตับราคาที่เราจะต้องรู้วันนี้พิพาารวบรวมมาให้แล้วค่ะข้อที่หนึ่งอันนี้สําคัญเลยนะคะ่อ,อนเปียนอนไม่ค่อยหลับแต่มักจะรู้สึกง่วงในเวลากลางวันรู้สึกเหนื่อยง่าย คล้ายคนไม่มีเรี่ยวแรงบางคนอาจจะมีอาการคลื่นไส้เบื่ออาหารรุ่มด้วยและมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อเหมือนเวลาทานอาหารแล้วไม่ย่อยรุมท้องเลยบ่อยข้อนี้สําคัญมากนะคะถ้าใครเป็นโรคปักจะรู้เลยมันเพลียตลอดทั้งวันลุกนั่งทําอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการเหล่านี้ต้องรีบเช็คนะคะคุณกำลังมีอาการโรคปักหรือไม่อย่าปล่อยทิ้งไว้ไปตรวจในโรงพยาบาลที่เขามีหน่วยเฉพาะทางทางเดินอ,อาหารเลย จะได้รับการตรวจเช็คอย่างละเอียดเราจะได้ดูแลตัวเองแต่นั่นนึ่งตักเปน็นเรื่อที่สําคัญมากพี่ปราบ,บอกเลยคราวนี้มาดูข้อถัดไปกันค่ะข้อที่สองอยู่ๆพี่ปราบ,บอกเลยนะคะเรามีอาการคันตามส่วนต่างๆของร่างกายเพราะมีน้ําดีไปสะสมอยู่บริเวณผิวหนังส่วนนั้นเลยทําให้เกิดอาการคันตามตัวข้อที่สามประจำเดือนมาไม่ปกติอัดขาดไปเลยหรือมาแบบไม่สม่าเสมอ ทั้งที่ปกติก็ไม่เคยเป็นส่วนผู้ชายบางคนอาจจะมีอาการต้องนมขยายอู้เป็นอย่างนี้เลยนะคะสังเกตตัวเองเลยว่ามีอาการต่างๆเหล่านี้หรือไม่บางรายนะคะก็จะมีอาการเจ็บที่ต้องนมและบางรายก็จะมีอาการที่เรียกว่าอันท่าหอตัวหรือสมรรถภาพทางเพศลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุข้อที่สี่ตัวเหลืองตาเหลืองคล้ายกับคนเป็นดีซ่าน พราะตับไม่สามารถทําหน้าที่ขับน้าเดียจากตับได้จนทําให้มีอาการแพร่กระจายไปที่ตาและร่างกายจนตัวเหลืองข้อถัดมานะคะข้อที่หบางรายเริ่มมีอาการรุนแรงขึ้นอาจมีอาการอาเจียนเป็นเลือดเพราะความดันในตับสูงจนทําให้หลอดเลือดดาในหลอดเลือดมีความดันสูงซึ่งหากความดันสูงมากก็จะทําให้หลอดเลือดดาแตกได้ข้อ 6. เมื่อมีบาดแผลเกิดขึ้นจะทําให้เลือดออกง่ายกว่าปกติ และไม่ยอมหยุดไหลง่ายๆเพราะตับไม่สามารถสร้างสารที่ทําให้เลือดแข็งตัวได้เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครเป็นโรคตับสังเกตตัวเองนะคะเลือดจะไหลไม่หยุดบางคนเนี่ยอุ๊ยทำไมเดี๋ยวเลือดออกเดี๋ยวเลือดออกง่ายๆคนไข้ที่เป็นโรคตับเชื่อไหมคะพี่ปราม,มีเรื่องเล่าบางคนนี่เค่ถูกมีดบาดเลือดไหลไม่หยุดเลยเพราะฉะนั้นเราสังเกตตัวเองเลยคะ่ะเรามีอาการต่างๆเหล่านี้หรือไม่กระแทกถูกเลยนิดนึง เป็นรอยจ้ง้งมีเลือดออกหกล้มเลือดไหลไม่หยุดหรือถูกมีดบาดเลือดก็ไหลยหยุดยากมากเลยถ้ามีอาการดังกล่าวต้องรีบไปตรวจไปเช็กว่าขณะนี้เรามีความผิดปกติที่ตับหรือที่อวัยวะใดเราจะได้ดูแลตัวเองเราจะได้รักษาตัวเองเราจะได้ระมัดระวังตัวเองถึงตอนนี้แล้วพี่ปลายอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube เพ์ที่ฟิชเป็นขวัญกำลังใจพี่ปราเรามาฟังกันต่อเลยคะ่ะข้อที่6เพราะฉะนั้นพี่ปราย้ำและเน้นอีกครั้งนะคะเมื่อมีบาดแผลเกิดขึ้นจะทําให้เลือดของเราออกง่ายกว่าปกติและไม่ยอมหยุดไหลง่ายเพราะฉะนั้นสําคัญมากปับไม่สามารถสร้างสารที่ทาให้เลือดแข็งตัวข้อที่7 มีอาการบวมเกิดขึ้นที่หลังเท้าแขนขาและหน้าท้องเนื่องจากตับไม่สามารถสร้างโปรตีนในเลือดได้นั่นเองเพราะนั้นสิ่งต่างๆเรานี้สาคัญมากเลยอาการบวมต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าหลังเท้าแขนขาและหน้าเราต้องสังเกตนะคะบริเวณหน้าท้องถ้าเราเริ่มมีอาการบวมต่างๆเกิดขึ้นอย่าปล่อยทิ้งไว้พี่ปลาเน้นและยำ้ำอย่าปล่อยทิ้งไว้ค่ะต้องรีบไปตรวจและไปรักษาโดยด่วนข้อที่8มีอาการปวดแน่นที่ไชโคร รู้สึกร้อนบูบที่ช่องอกรวมไปถึงมีอาการตึงที่กล้ามเนื้อช่องท้องจนเป็นที่มาของอาการปวดท้องน้อยเพราะฉะนั้นใครที่มีอาการปวดแน่นที่ไชโครงลองดูนะคะว่าเป็นอาการถุงตับหรือไม่ข้อที่9ระบบคุม,ค,มคุ้มกันใเนื้อร่างกายของเราลดลงค่ะแล้วมันจะเกิดส่งผลอะไรคะแน่นอนค่ะทําให้เราเจ็บป่วยหรือติดเชื้อได้ง่ายที่ปรามีเรื่องแชร์หรือเรื่องเล่านะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องโรครับเชื่อไมคหลายลายจะป่วยง่ายมากเลยเพราะว่าภูมิต้านทานของร่างกายลดต่ำลงบางคนนะคะมาด้วยอาการเจ็บเชโครงแล้วก็รู้สึกเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วยเพราะฉะนั้นถ้ามีใครมีอาการดังกล่าวนะคะพี่ตราบอกเลยให้ไปเช็คเพราะฉะนั้นการตรวจสุขภาพเป็นสิ่งที่สําคัญการตรวจสุขภาพประจําปีเป็นสิ่งที่เราต้องทํานะคะ หลายคนบอกพี่พราไม่ต้องตรวจหนูมีสุขภาพแข็งแรงผมมีสุขภาพแข็งแรงเรารู้ได้ยังไงสิ่งการเจ็บป่วยต่างๆแนตะ่มันแสงอยในตัวเราเพราะฉะนั้นในหนึ่งปีเราควรตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งหรือถ้าเป็นไปได้ปีละสองครั้งทุกหกเดือนแต่การตรวจสุขภาพฟันต้องตรวจทุกหกเดือนนะคะอย่าปล่อยให้ฟันผุอย่าปล่อยให้ฟันเสียไม่งั้นเราจะไม่มีฟันในการเคี้ยวอาหาร ไม่งั้นเราต้องเจ็บปวดทุกทร,รมานจากการปวดฟันและนี่เป็นสิ่งที่สําคัญมากพี่ปรายอยากจะแชร์นะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะเรื่องของตับค่ะข้อ10บเราสังเกตตัวเองไหมคะบริเวณมุมปากและรนมฝีปากจะเห็นว่ามีสีคร้ำผิดปกติรวมไปถึงลิ้นก็จะสีม่วงๆคร้ำและขอบลิ้นก็จะมีรอยกดทับของฟันด้วยอันนี้คือภาวะผิดปกติของคนไก้ที่เป็นโรคตับ เขาเป็นอาการเตือนหรือสัญญาณเตือนมาพี่ปลาถึงอยากจะบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเพียงการบางส่วนที่พอจะสังเกตได้นอกจากนั้นบางคนยังรู้สึกเครียดหงุดหงิดง่ายมโหง่ายขี้ลืมซึ่งก็ดูเผุนๆเหมือน,น,นคนทั่วไปแต่บอกเลยนะคะก็จะมีอาการต่างๆเข้ามาซึ่งทำให้รู้ว่าเป็นแนวโน้มของคนไข้ที่จะเป็นโรคปับถึงตอนนี้พี่ปลาเลยย้ำเลยนะคะ สิบข้อหรือสิบสัญญาณเตือนนี้กลับไปเช็คตัวเองค่ะกลับไปดูว่าตัวเองมีอาการผิดปกติต่างๆเหล่านี้หรือไม่กลับไปดูเลยนะคะว่าขณะเนี้ยอาการอะไรที่เราเป็นเนี่ยเฮ้ยมันส่งผลต่อสุขภาพของเราไหมอย่ารอช้าย้ำและย้ำและยล้ำไปตรวจสุขภาพค่ะไปตรวจใน,นตอนนี้เราจะได้รักษาสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่ไปตรวจคือกลัวรู้ว่าเป็น พี่ปลาอยากจะพูดตรงนี้นะคะรู้ว่าเป็นแล้วรีบรักษาดีกว่าปล่อยให้เป็นมากแล้วรักษาไม่ได้หรือไม่กับพะททวนค่ะชีวิตของเรายังมีคุณค่ายังมีคนที่รักเราเราอยู่เราจะอยู่ยังมีความสุขหรือไม่แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งตอสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube ทิศ f รีที่เป็นการัรใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงยุคสนภาพผู้สูงวัยกณณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปรานะคะเชื่อพี่ปรานะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง y ยูทู Healthy Fish